เคยคิดกันไหมครับว่าเคล็ดลับความเป็นผู้นำที่เจ๋งที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากหนังสือ How to เล่มล่าสุดในร้านหนังสือ แต่อาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ วันนี้เราจะลองไปขุดหาภูมิปัญญาโบราณ ที่อาจจะเป็นคำตอบสำหรับผู้นำในยุคนี้กันครับ ประโยคนี้ฟังแว็บแรกอาจจะดูขัดขัดๆนะครับ โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก เอ๊ะ เป็นผู้นำต้องฉลาดสิ แต่สุภาษิตนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมาก เพราะมันบอกเราว่า ภาวะผู้นำน่ะมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็น บางครั้งการทำเป็นไม่รู้ หรือแกล้งโง่ เพื่อฟังให้มากขึ้น เพื่อให้คนอื่นกล้าแสดงความเห็น มันก็เป็นสุดยอดกลยุทธ์อย่างหนึ่งเลยนะครับ และคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย เราจะลองมองพระไตรปิฎกในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่คัมภีร์ศาสนา แต่เป็นเหมือนกับคู่มือการบริหารองค์กรที่ผ่านการใช้งานจริงมาแล้วเป็นพันๆปี มาดูกันครับว่ามีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากการมองพระไตรปิฎกในมุมใหม่ ว่าเป็นคู่มือผู้นำ จากนั้นไปดูเคล็ดลับการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง หรือที่เรียกว่า A Team แล้วไปต่อกันที่การเป็นผู้นำต้นแบบที่พูดจริงทำจริง เรียนรู้ศิลปะในการบริหารคน และปิดท้ายด้วยวิธีสร้างองค์กรให้ยั่งยืนไปยาวนานเลยครับ ในบทแรกนี้เราจะเหมือนกับใส่แว่นตาของนักบริหารยุคใหม่ แล้วส่องเข้าไปในพระไตรปิฎกกันครับ เพื่อจะดึงเอาภูมิปัญญาที่มันยังใช้ได้จริง ไม่ว่าจะยุคไหนๆออกมาดูกัน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่โจทย์ข้อแรก และอาจจะยากที่สุดของผู้นำทุกคนเลยก็ได้ นั่นก็คือการหาคนที่ใช่มาเข้าร่วมทีม เพราะนี่คือฐานรากที่สำคัญที่สุดขององค์กรเลยล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สถานการณ์ตอนนั้นคือ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ภารกิจที่เร่งด่วนและสำคัญสุดๆ ก็คือ ต้องรวบรวมคำสอนทั้งหมดให้เป็นระบบระเบียบก่อนที่จะหายไป งานนี้ต้องใช้ทีมงานระดับสุดยอดเท่านั้น ซึ่งก็คือพระอรหันต์จำนวนถึง ห้าร้อย รูปเลยทีเดียวครับ ทีนี้จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่คัดเลือกพระอรหันต์มาได้ครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปแล้ว เหลือที่นั่งสุดท้ายที่เดียว แต่คนที่จำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ทั้งหมดแบบเป๊ะเป๊ะทุกคำกลับเป็นพระอานนท์ซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่บรรลุอรหันต์คำถามที่ผู้นำต้องตัดสินใจก็คือ จะยึดตามกฎเป๊ะๆว่าต้องเป็นอรหันต์เท่านั้น หรือจะเลือกคนที่มีคุณสมบัติไม่ครบ แต่กลับมีความสามารถที่ทั้งองค์กรขาดไปไม่ได้เลย และบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ที่ประชุมตัดสินใจเลือกพระอานนท์ครับ การตัดสินใจครั้งนั้นกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลเลยทำให้ท่านเร่งบำเพ็ญเพียรจนบรรลุอรหันต์ได้สำเร็จทันเวลาก่อนการสังคายนาจะเริ่มพอดีเป๊ะ สุดท้ายภารกิจก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า การเลือกคนที่ใช่สำหรับงานสำคัญกว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือสถานะใด ๆ ทั้งสิ้น โอเค พอเรามีทีมที่ใช่แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะนำทีมยังไงล่ะ ผู้นำจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนเดินตามได้ยังไง มาดูกันต่อเลยครับ ประโยคนี้ก็คือ mission statement หรือพันธกิจที่พระพุทธเจ้ามอบให้กับทีมงานรุ่นแรกเลยครับ เป็นวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมาก มีพลังและสร้างแรงบันดาลใจสุดๆ เพราะมันบอกเลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันยิ่งใหญ่และมีความหมายนะ เราทำไปเพื่อคนอื่น เพื่อโลกใบนี้ แล้วอีกหลักการที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือคำนี้ครับ ยะถาวาที ตถาการี พูดง่าย ๆ ก็คือ walk the talk นั่นเองครับ พูดอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้อย่างนั้น เพราะนี่คือหัวใจของการสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นในทีมเลยล่ะครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แบบเห็นภาพชัดมากเลยครับ คือมีครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าไปเจอพระภิกษุรูปหนึ่ง ป่วยหนัก ไม่มีใครดูแลเลย พระองค์ไม่ได้ทำแค่ยืนสั่งหรือตำหนิคนอื่นนะครับ แต่พระองค์ลงมือพยาบาลเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ภิกษุรูปนั้นด้วยพระองค์เองเลย แล้วจากนั้นก็ประกาศเป็นนโยบายเลยว่า ใครที่ดูแลเราก็เหมือนได้ดูแลภิกษุที่ป่วย เป็นการนำด้วยการกระทำที่ทรงพลังที่สุดเลย คราวนี้มาดูเรื่องการบริหารคนในชีวิตประจำวันกันบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำต้องเจอทุกวันอยู่แล้ว จะทำยังไงให้ทีมงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขไปพร้อมๆกัน หัวใจของมันก็คือ ความสมดุลครับ ผู้นำที่ดีต้องกล้าที่จะตักเตือน หรือลงโทษเมื่อลูกทีมทำผิด เพื่อรักษากฎระเบียบของส่วนรวม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักชื่นชม ให้รางวัลเมื่อมีคนทำดี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พูดง่ายๆก็คือ ต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณให้เป็นนั่นเองครับ นี่แหละคือศิลปะเลย เวลาจะสื่อสารหรือสั่งงานใครเนี่ยมันมีสูตรสำเร็จ สาม ขั้นตอนเลยนะครับ หนึ่ง. คือต้องอธิบายให้เคลียร์ให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง หรือสันทัสนา สอง. คือต้องพูดให้คนฟังรู้สึกคล้อยตาม มีแรงจูงใจอยากจะทำหรือสมาทัปนา และ สาม. คือต้องปลุกใจให้ฮึกเหิมให้เกิดความกล้าหาญพร้อมลุย หรือสมมุเตชนา นี่คือหลักการสื่อสารที่เอาไปใช้ได้เลยครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่เป็นเหมือนสุดยอดของความเป็นผู้นำเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการมองไปข้างหน้า ไกลๆ แล้ววางรากฐานให้องค์กรของเรา อยู่รอดและเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ แนวคิดสำคัญของเรื่องนี้มีชื่อเรียกว่าอปริหานิธรรมครับ ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะอปริหานิยธรรม แต่ถ้าแปลง่ายๆเลยก็คือ หลักปฏิบัติที่ป้องกันความเสื่อม หรือเป็นแนวทางที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเท่านั้น พูดอีกอย่างก็คือเป็นเหมือนเกราะป้องกันองค์กรไม่ให้ล่มสลายนั่นเอง แล้วหลักการที่ว่านี้มีหัวใจสำคัญอยู่ทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเสาหลัก เจ็ด ต้น ที่จะค้ำจูนองค์กร หรือแม้กระทั่งบ้านเมืองให้มั่นคงแข็งแรงได้เลย นี่คือ เจ็ด หลักการทองคำครับ ข้อแรกเลยคือต้องหมั่นประชุมกันบ่อยๆ อย่างพร้อมเพรียง เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นและสร้างความสามัคคี ข้อ สอง ยึดมั่นในกฎกติกาที่ตกลงกันไว้ ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามใจใคร ข้อ สาม ให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์ ข้อ สี่ คุ้มครองดูแลคนที่อ่อนแอกว่าในสังคมอย่างสตรีและเด็ก ข้อ ห้า เคารพสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ข้อ หก ต้อนรับและสนับสนุนคนเก่งคนดีที่มาเยือน และข้อสุดท้ายคือดูแลผู้ทรงคุณธรรม ผู้รู้ในองค์กรให้อยู่ดีมีสุข ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วคือรากฐานขององค์กรที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงครับ ทีนี้มันมีกรณีศึกษาในประวัติศาสตร์จริง ๆ เลยนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าไม่ทำตามหลัก เจ็ด ข้อนี้ จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องของแคว้นวัชชีไงครับ ที่เคยเข้มแข็งมากๆ เพราะยึดหลักนี้ แต่พอถูกศัตรูส่งคนมายุแยงตะแคงรั่ว ให้แตกความสามัคคี ให้เลิกประชุม ให้ไม่เคารพกัน สุดท้าย แคว้นที่เคยยิ่งใหญ่ก็อ่อนแอลงจากข้างใน จนโดนโจมตีและล่มสลายไปในที่สุด เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนภาวะผู้นำทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็จะได้แก่นสำคัญ สี่ ข้อนี้เลยครับ คือ การสร้างทีมต้องดูที่ความสามารถเป็นหลัก การเป็นผู้นำที่ดีต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่าง การบริหารคนต้องมีทั้งความเข้มงวดและกำลังใจ และสุดท้ายการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้ผมว่ามันยังโคตรจริงและใช้ได้ดีเสมอเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่พันปีก็ตาม ขนาดคำพูดของนโปเลียนโบนาปาร์ตก็ยังสะท้อนความจริงคล้ายๆ กันนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่า แก่นแท้ของความเป็นผู้นำน่ะ มันเป็นเรื่องสากลจริง ๆ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุคสมัยใดสมัยหนึ่งเลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้ลองคิดกันต่อดูนะครับว่า จากหลักการและภูมิปัญญาโบราณทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย คิดว่าข้อไหนคือสิ่งที่โลกของเราในยุคนี้ สังคมของเราในวันนี้ต้องการมากที่สุดครับ